นอกเรื่องนิดนึงเมื่อวานพี่ได้สัมภาษณ์ Rookie Thailand 7 คน แล้วเขาก็ร้องเพลงไอ้นี่ปากกามาวง แล้วพี่ก็รู้สึกว่าแบบเพลงนี้น่ารักจังเลย แล้วเขาก็วงกันใหญ่เลย2 7 คนวงกันไปวงกันมา เพราะฉะนั้นพี่เลยอยากรู้ว่าถ้าหยิ่นต้องวงวอ วงชอบตรงไหนของวอจ๊ะ เพลงเขาบอกว่าชอบตรงไหนเอาปากกามาวง หนูอยากวงอะไรของวอจ๊ะที่หนูชอบที่สุด อยากวงอะไร
อยากวงอะไรครับ
ที่ชอบที่สุด
อืม
ถ้าเป็นพี่ พี่ต้องเตรียมคำตอบอีกแล้วเหรอ
<laughs> เออ
ถ้าเป็นพี่พี่จะบอกวงทั้งตัวไปเลยครับพี่
โอเค cut cut cut
Cut cut cut cut
cut cut cut
โอเคค่ะคำถามมีอยู่ว่าตอนนี้เพลงฮิตมากปากกามาวงเพราะฉะนั้นน้องหยิ่นถ้าพี่ให้วงน้องวอชอบตรงไหนของน้องวอจ๊ะ
อุ้ยถ้าเป็นผมนะผมจะวงทั้งตัวไปเลยครับผม
อ๋อ เฉียบ
เฉียบ
อ่ะวอล่ะอยากวงอะไรเขาบ้าง พี่ต้องเตรียมอีกแล้วเหรอ อ่ะหนูอยากวงอะไรลูก
ผม จริงเหรอ มันจะซ้ำมาดิ
อืม <laughs> วงอะไรฮะ
มันเหมาะกับเราอะไรเหมาะกับเรา
จะบอกอะไรที่มันกวนๆเหมาะกับคุณ
อ่ะ
ไม่ผมไม่ได้ยินอะไรเลยอะ อ๋อ วงเวียนใหญ่ฮะ
เออ
ผมวงเวียนใหญ่เลย
โอเค
ครับ
ไปถึงตอนนี้วงเวียนใหญ่ตอนนี้อ้อมนนทบุรีกลับมาแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้วันนี้เนี่ยเหมือนเป็นการทอล์กโชว์สนุกไหมคะสาวๆโอ้ยบ้านอื่นเสียงไม่ดังน้องไม่มาแล้วนะเอา
ครับผม
มีความสุขไหมคะเด็
มีไหมฮะมีความสุขไหมเออนะฮะอ่ะวันนี้ครับอยากให้ทั้งคู่ครับเป็นตัวแทนของ
กๆ
The Mall Live Store งามวงศ์วานแห่งนี้ครับอวยพรให้กับทุกๆคนเนื่องในวันปีใหม่กันหน่อยครับ ใครก่อนดีฮะพี่อิงก่อนก็ได้ครับ
เราใช่ไหมฮะ
อ่ะใช่
อันนี้อวยพรทุกคนในวันปีใหม่ใช่ไหมครับ ก็เอาเป็นเดิมๆที่ผมต้องการให้เป็นจริงแล้วกันนะอยากให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงผมว่ามันสำคัญสุดๆไปเลยเพราะว่าการที่จะมีเงินเยอะแล้วสุดท้ายเราป่วยหนักก็เงินก็ซื้อทุกอย่างไม่ได้จริงๆเนาะอยากให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแบบยืนพื้นไว้ก่อนครับแล้วก็แข็งแรงปุ๊บเราไปหาเงินก็ได้เดี๋ยวทุกคนที่นี่ก็รวยหมดแล้วนะฮะนี่แล้วก็ ขอให้ อยู่เคียงคู่พวกเราไปอีกนานๆนะครับผม อันนี้ขอเพื่อตัวเองหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรอันนี้จบได้หล่อมากจบได้ด้วยตัวเองเก่งมากถูกอ่ะตาวอค่ะ
อ๋อจบแล้วใช่ไหมโอเค ครับผม
ผมก็ ขอให้ คน มีสุขภาพร่างกายที่แข็ง
แ
แข็งไหมฮะโอ้โห
แรง แรงไม่มี โรคภัยเบียดเบียน
รง ไม่มีขี่คอหยิ่นก็ได้
อืม
ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ไม่มีโรคภัยเบียดเบียนเนาะแล้วก็ นั่นแหละขอให้มีความสุข ทั้งปีนี้ใกล้จะจบปีแล้วแล้วก็ปีต่อไปก็ขอให้มีความสุขนะครับ ปีนี้มันอาจจะเป็นปีที่แย่ แต่ว่าเราก็ทำปีหน้าๆให้ดีต่อไปด้วยกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
นะครับก็เป็นคำอวยพรจากทั้งสองคนนะฮะในช่วงปีใหม่ด้วยนะครับ